คำถามจากทางบ้าน เอาคำถามสั้นๆ ง่ายๆ นุกกับปายรักกันมากไหม นุกกับปายรักกันมากไหมคะ ให้ปายตอบก่อนครับ ปายตอบได้ดีมากลูกยัง
ขอบคุณครับสำหรับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับผม
มิสแกรนด์ศรีสะเกษ
ถ้าถามว่านุกกับปายรักกันมากไหม
ครับ
มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เราเป็นห่วงซึ่งกันและกัน เราเป็นเพื่อนที่แบบว่า ก็เหมือนกับ ที่ตอนนุก อะไรนะ ตาแดงอ่ะ แล้วบทในวันนั้นคือปายต้องรับบทเป็นสองเท่า ก็คือบทนุกปายก็ต้องเป็นคนพูด แล้วก็แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ เราก็เป็นห่วงการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นทุกๆอย่างให้กันและกันเสมอมาแบบนี้ ถ้าถามว่ารักมากไหมก็ผมก็รักเพื่อนคนนี้มากครับมาก
โอเค
Support ครับ
ใช่ครับ
support อ่ะ
แม้แต่ในเกมแท้ๆก็เขาก็ยัง
ครับ
support ผมนะ
ครับผมอ่ะแล้วนุกแบบนี้เอานุกบอกมา
เหมือนกันเลยครับ
บอกว่าอย่าลอกที่บอนี่ไหม
หลอกกันบาดมู
ลอกกันบ้านมูนี่มอนี่
ก็อย่างที่ปายพูดไปนั่นแหละครับ
ครับผม ลองตอบแบบไม่เขินสิอ่ะ
ครับ
ทั้ง
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ลองตอบแบบไม่เขิน
<laughs> ก็
มึงเขินนี่กูหัวมึงเขิน
<laughs> โอ้ยกับแจ็คสีมาจังไหนเนาะ
ว่ามาครับผม
ก็ มันรักมากๆแหละเพื่อนคนนี้
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่นุกจะพูดประจำว่า ถ้าไม่มีไปไปก็คงไม่มีนุกในวันนี้ ทุกคนก็คงไม่ได้เห็นนุกนดลหรอกเพราะว่าน่าจะ
ครับ
ยากมากที่จะขึ้นมาในจุดนี้
อืม ครับผม
ครับผมก็บอกตลอดว่าไปไปก็คือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับชีวิตนุก
ครับ
และรวมถึงครอบครัวนุกด้วยเพราะว่ามันส่งผลถึงครอบครัวทำให้ครอบครัวสุขสบายขึ้นแล้วก็
ครับ
ดีขึ้น แล้วก็ไปไปถ้าเรื่อง
อืม
<coughs> ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเป็นคนที่ support
ครับผม
ก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ support แล้วก็พูดได้ว่ารักมากๆรักมากๆเลยเขาจะทำอะไรหรือเขาจะใช้ชีวิตแต่ในแต่ละวันอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเขาในทุกๆเรื่องก็จะคอยบอกกันตลอดว่ากูเป็นห่วงมึงนะอะไรเงี้ยถ้าตามภาษาเพื่อนนะ
ครับผม ครับ
อย่างเรื่องดื่มเรื่องกินอะไรก็เป็นห่วง
เข้าใจครับคือเอาง่ายสรุปง่ายๆโดยพิธีกรก้องห้วยไร่นะครับก็เห็นว่าทั้งสองท่านนี้เมื่อได้อยู่ร่วมกันแล้วคือหนุนดวงกันนะครับซึ่งก็มีสุภาษิตคำพังเพยอันหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับน้องนะครับแต่ว่าคล้ายๆกันเขาเรียกว่าผัวหาบเมียคอนครับผม แต่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับน้องเพราะว่ามันเป็นสุภาษิตคำพังเพยที่เขาตั้งมาให้คนส่วนมากเฉยๆไปคำถาม